ไม่ได้ยินนะ
คือมีข่าวว่าพี่เอเบรกงานณเดชน์ให้เหลือปีละ2เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคืออันนี้พี่ต้องแจกแจงก่อนว่าพี่เอคุยกับน้องณเดชน์กับคุณแม่น้องณเดชน์ตั้งแต่ก่อนที่ณเดชน์จะเข้าวงการบันเทิงอีกว่าพี่เอ
เออ
เล็งเห็นถึงเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นพี่เอจะสัญญากับแม่แก้วว่าจะไม่ให้น้องเสียการเรียนถึงเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่
เออ
คือจริงๆพี่เอจะรับงานทุกชิ้นพี่เอก็รับได้เพราะว่ามันคือเงินทั้งนั้นแต่พี่เอรู้สึกว่าความรู้เนี่ยมันติดตัวไปตลอดชีวิตถ้าวันหนึ่งน้องณเดชน์ไม่ได้เป็นนักแสดงหรือไม่ทำงานวงการบันเทิงแต่น้องไม่ได้เรียนหนังสือพี่ว่ามันก็
เออ
มันไม่แฟร์แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราซึ่งในฐานะของคนที่เป็นผู้จัดการเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนหนังสือเนี่ยเราจะรับละครได้ทีละเรื่อง
เออ เออ
พี่เอบอกว่าตอนนี้เราจะรับละคร1อาทิตย์2เรื่องไม่ได้เรารับได้ทีละเรื่องเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่น้องเรียนจบมหาลัยม.รังสิตก่อน
อืม อืม
ที่น้องยังไม่ไปต่อปริญญาโทเมืองนอกหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ
ตอนนั้นพี่เอให้โอกาสที่น้องจะรับละครได้ทีละ2เรื่องเลยนะครับผมเนี่ยครับ
แล้วอย่างตอนนี้ก็คือสรุปเป็นปีละ2เรื่องอย่างที่
เออ
ใช่ครับสรุปแล้วก็คือตอนนี้เราทำได้ปีละ2เรื่องจริงๆเพราะว่า1เรื่องตอนนี้เป็นงานที่มีคุณภาพมากต้องใช้เวลาถ่ายทำบางเรื่องถึง6เดือนบางเรื่อง4เดือน5เดือนจบแต่กว่าจะเตรียมเปิดกล้องเรื่องใหม่เฉลี่ยแล้วตอนนี้เราทำงานได้ปีละ2เรื่องแต่คือถ้าน้องเรียนจบมหาลัยเมื่อไหร่
เป็นข่าว
เออ
พี่เอสัญญากับทุกคนว่าพี่เอสามารถให้น้องรับปีละ2เรื่องได้เลยซึ่งจริงๆแล้วผู้ใหญ่ทางช่องเขาก็ให้โอกาสรับทีละ2 เรื่องแต่เราบอกว่ามันไม่ได้จริงๆถ้าได้สมมุติได้จริงๆก็คือช่วงปิดเทอมซึ่งช่วงปิดเทอมเนี่ยมันก็ไม่มีเจ้าไหนที่เขาสามารถทำได้แบบว่าแค่เดือนเดียวหรือ2เดือนนะครับผมนี่นะครับ
เออ ได้เรียกน้องเข้ามาเออ
พี่เอค่ะแล้วอย่างคิวปีหน้านี่คือเต็มยังคะของณเดชน์
คิวปีหน้าเต็มแล้วครับผมคิวปีหน้าเต็มแล้วเต็มในที่นี้ก็คืออาจจะมีช่องว่างไว้รับงานการกุศลงานฟรีบ้างไอ้เนี้ยครับผมแต่คือสำหรับงานละครช่องก็ plan มาให้แล้วที่เล่นกับน้องมาริโอตอนนี้นะครับผมก็มันเหมือนกับว่าเป็น2เรื่องหรือ3เรื่องที่อยู่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยครับผมซึ่งไปถ่ายเมืองนอกไปถ่ายทั้งญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยครับตอนเดือนมกราเนี่ยก็เริ่มเดินทางกันแล้วไอ้เนี่ยครับผม
เออ
พี่เอกลัวหน้าช้ำหรือเปล่าคะถึงแบบ
เออ
ก็เลยให้
จริงๆเรื่องว่าหน้าช้ำหน้าไม่ช้ำพี่เอไม่ได้คิดถึงตรงนั้นพี่เอคิดถึงว่าการศึกษาแล้วก็ความพี่ไม่อยากให้คนคนหนึ่งต้องเสียความเป็นเด็กวัยรุ่นไปโดยการที่ทำแต่งานและวันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้อยู่ในวงการนี้เขา
เออ เออ
จะไม่รู้เลยว่าเหมือนกับโลกของความเป็นวัยรุ่นของเด็กอายุ18 19 20เนี่ยมันเป็นยังไงไอ้เนี้ยเพราะว่าพี่เจอมาหมดแล้ว เหมือนกับว่าพี่อยู่กับน้องอ้ำน้องอ้ำก็เธอก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นของนางคุ้มเหมือนกันไอ้เนี้ยพี่ก็เลยให้เขารู้สึกว่าเขามีเพื่อนมหาลัยมีเพื่อนมัธยมเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเขามีการเลี้ยงรุ่นมหาลัยเลี้ยงรุ่นมัธยมถ้าเขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเขาจะมีโอกาสไปเหมือนพวกเราทุกวันทุกคนนี้ไหมแต่คือถ้าเราให้มีโอกาสตรงนี้
เออ เออ
ชีวิตนักการแสดงหรือว่าวงการบันเทิงมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตแต่ชีวิตเพื่อนหรือว่าชีวิตมหาลัยเนี่ยมันจะติดตัวเราไปตลอดไปจนถึงตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ
เออ ทางน้องเออ
ส่วนของอีเวนต์ส่วนอะไรอย่างงี้พี่
อีเวนต์ตอนนี้คือแทบจะไม่มีโอกาสได้รับเลยเพราะว่าคิวเต็มหมดแล้วเลยครับผมครับ
เออ ทางน้องเข้าใจไหมครับ
น้องโอเคไหม
น้องเป็นคนที่รู้สึกว่าเราก็คุยกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะ
เออ
เข้ามาทำงานวงการด้วยซ้ำว่าเราจะไม่ให้สูญเสียชีวิตตรง ด้านการเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาไปเลยน้องก็ happy อยู่แล้วครับผมตรงนี้
แล้วผู้ใหญ่ทางช่องล่ะครับเขาว่ายังไงบ้างเนี่ย
ผู้ใหญ่เข้าใจครับเพราะพี่ใหญ่อย่างพี่สมรักหรือว่าทางคุณประวิตรคุณยุ้ยก็เล็งเห็นเรื่องการศึกษาเป็นสำคัญเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็เข้าใจเรื่องการเรียนเนี้ยครับผมครับ
เออ
ของณเดชน์ยังเหลืออีกกี่ปีครับพี่
ถ้าน้อง
ก็เหลือประมาณ2ปีครับตอนนี้ก็อยู่ปี2ขึ้นปี3อย่างเนี้ยครับผมครับ
ถ้าน้องหายหน้าไปอย่างนี้พี่เอกลัวน้องจะแบบว่าคนลืมอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
จริงๆก็อยากให้ทุกคนเข้าใจพี่เอก็จะพยายามถ่ายแฟชั่นถ่ายหนังสือแล้วก็พยายามแบบว่า
เออ เออ
เหมือนกับโผล่หน้ามาให้เห็นกันเรื่อยๆอย่างเนี้ยครับผมแต่พี่เอว่าแฟนคลับน้องณเดชน์เขาน่ารักอะครับผมยังไงเขาก็ไม่ลืมเพราะว่าเหมือนเรารักใครแล้วเนี่ยถึงไม่เจอหน้า
เออ
3-4 เดือนนะบางทีเราก็ยังไม่ลืมอย่างเนี้ยถ้าเราไม่เจ้าชู้นะ
ปีหน้าได้รวมถึงหนังไหมอ่ะพี่
น้องณเดชน์ก็อาจจะมีบางวิชาที่อาจจะมีบางวิชาที่อาจจะเหมือนกับว่าเอาไปตามเลคเชอร์บ้างจากเพื่อนอะไรเนี้ยแต่เรื่องถ้ามีโอกาสเข้าเรียนได้ก็เข้าเรียนตลอดล่าสุดก็เพิ่งไปถ่ายหนังสั้นมาที่ไหนนะสักที่หนึ่งที่เป็นต่างจังหวัดนะครับไกลๆหน่อยอย่างเนี้ยครับผมก็ไปถ่ายหนังสั้นมาทำกิจกรรมกับเพื่อนทุกอย่างหมดเลยอย่างเนี้ยครับผมครับ
เออ เออ
แต่คิวณเดชน์ปีหน้ารวมถึงหนังไปแล้วเปล่าพี่
ไม่ครับผมหนังคู่กรรมเนี่ยรู้สึกว่าจะออกอากาศช่วงเดือนเมษายนเนี่ยตอนนี้หนังคู่กรรมก็ เกือบจะ 100% แล้วไอ้เนี้ยครับอันนี้พี่เอว่าต้องไปติดตามทาง M39 ครับผมครับ
ก็คือละครสองเรื่องหนังคู่กันเป็นหนึ่งเรื่อง
ใช่ครับผมครับผมใช่
ก็ยืนยันว่าให้น้องแบบว่าไปเรียนก่อนเลยให้จบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แต่คือถ้ามันว่างจริงๆแล้วก็ใครทำงานได้ในช่วงปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงเวลา2เดือนแล้วก็ให้คิวต่อเต็ม7วันเนี่ยถ้าใครทำแบบนี้ได้น้องก็โอเคน้องก็อาจจะมีแทรกเข้าไปอีกเรื่องนึงไม่ได้ฟิกว่า2เรื่อง
เออ
100% นะอะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวหาว่าพี่เอกลืนน้ำลายตัวเองอีกพูดแล้วปรากฏว่าออกมา3เรื่องพี่เอซวย <laughs> ค่ะ
เห็นว่า
พี่เอครับเห็นบอกมีข่าวว่าช่วงนี้พี่เอจะเข้าออกช่องสามบ่อยๆไปหาคุณประวิตรเหมือนแบบ
ครับ
ไปป้อนแบบเด็กใหม่ ส่งตรงถึงคุณประวิตรจริงไหมคะ
จริงๆ ก็เหมือนปกติอยู่แล้วครับผมไม่ได้มีเข้าออกบ่อยๆก็เข้าออกเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผมก็ยังเข้าออกช่อง7เข้าออกช่อง3เข้าออกช่อง5เข้าออกช่อง9เหมือนกันทุกช่องไอ้เนี้ยครับผมเพราะว่าเราทำงานตรงนี้เราเป็นอิสระอยู่แล้วไอ้เนี้ยครับเพียงแค่ เด็กคนไหน character ตรงกับช่องไหนเราก็เอา ลักษณะที่พี่เอเคยพูดไว้ว่าพี่เอน่าจะเลือกถูกว่าคนนี้น่าจะไปอยู่ตรงจุดนี้คนนี้น่าจะไปอยู่ตรงจุดนี้ประมาณนั้นครับ
เห็นเขาบอกว่าพี่เอกำลังปั้นเด็กใหม่เพื่อจะเตรียมตัวให้น้องๆไปโกอินเตอร์ที่จีน
จริงๆอ่ะพี่เออ่ะตอนนี้พี่เอพูดเลยนะครับว่าเหมือนกับพี่เอยังรักณเดชน์ยังรักหมากยังรักเคนภูมิภูมิยังรักมาริโอยังรักน้องๆในสังกัดอยู่ยังไม่มีใจที่จะปั้นเด็กใหม่
เออ
ออกมาณตอนนี้ซึ่งพี่เอว่าแฟนคลับทุกคนก็คิดเหมือนพี่เอแหละว่าเขาก็ยังอยากดูน้องๆเหล่านี้อยู่ซึ่งตอนนี้พี่เอพูดว่าพี่เอมีเด็กที่เตรียมไว้ที่บ้านอยู่ล็อตหนึ่งซึ่งพี่เอจะไม่เอาปล่อยมาเลยในช่วงเวลานี้เพราะพี่เอคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเอามาปล่อยให้เจ้าอื่นเขาทำกันไปก่อนให้พอแต่พี่เอเดี๋ยวรอลูกขึ้นลูกหน้าเดี๋ยวสึนามิจะมา
เออ แต่ว่าไม่ได้ส่งน้องๆไปโกอินเตอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
โกอินเตอร์ก็เราใช้ น้องๆที่ดังมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อ๋อ
อย่างเช่นน้องโอหรือว่าใครถ้าว่างไอเดียครับผมเราก็ให้เขามีโอกาสได้ไปเล่นหนังที่เมืองจีนอะไรบ้างไอเดียครับผมแต่คือสำหรับปั้นเด็กใหม่
เออ ครับ เออ หน้าใหม่อะไรเงี้ย
ขึ้นมามีน้องเจมมาคนเดียวที่เล่นจุฑาเทพนะครับผมในฝั่งของช่อง3ตอนนี้ที่เป็นผู้ชายแล้วก็ส่วนฝั่งช่อง7ที่ปั้นไว้นานแล้วก็คือน้องโตนนท์ที่เล่นลูกไม้หลากสีนะครับผมไอเนี้ยครับก็คงแค่นี้ไอเนี้ยครับ
เออ อ๋อ
คลื่นลูกใหม่ที่ว่านี่จะมาเมื่อไหร่คะพี่เอรอ
ก็เนี่ยครับโปรเจกต์จุฑาเทพก็ on air ก็เป็นเหมือนน้องชายณเดชน์เพราะว่าพี่เอให้น้องอาคือคนที่ดูแลน้องณเดชน์แล้วน้องณเดชน์เขาก็จะรักน้องเอ็นดูน้องคอยสอนคอยอะไรแบบว่าให้น้องแบบว่ามีอะไรก็ปรึกษาพี่ไอเนี้ยอยากให้เหมือนตอนนี้ฝากพี่ณเดชน์ดูแลน้องเจมไปก่อนไอเนี้ยส่วนพี่เอก็ออกงานโชว์ตัวไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ไอเนี้ยครับ
แล้วคลื่นสึนามิที่ว่าเตรียมไว้จะมาในเมื่อไหร่พี่
ก็รออีกนิดนึงครับผมรออีกสักนิดนึงให้ทุกคนคิดถึงไงเนี่ยครับตอนนี้เราดูสิ่งที่เขาเรียกว่าสุดยอดของประเทศไทยก็คือดูน้องๆเหล่านี้ไปก่อนเนี่ยครับผมรออีกสักนิดนึงให้อิ่มให้มีความสุขกับน้องๆไอ้เนี่ยโอ้พี่เอทำงานเหนื่อยแทบแย่ใจพี่เอแบบว่าปั้นใหม่ตลอดเวลาแล้วพี่เอแบบว่าไม่ได้พักเลยสิตอนนี้ก็ดูแบบว่าดูน้องๆที่แบบว่า
ปีหน้า
เออ
เป็นน้องณเดชน์น้องหมากน้องเคนน้องอะไรทั้งหลายแหล่หรือว่าน้องเด็กของคนอื่นบ้างก็ได้ไอ้เนี่ยครับผมเรา ก็ยินดีกับทุกๆคนนะครับผมแต่สำหรับการปั้นเด็กใหม่ขอฝากเจมมานะชั่วโมงนี้ไว้คนหนึ่งแต่คนอื่นที่จะปั้นมาเป็นล็อตๆเยอะๆคงไม่เพราะพี่เอว่าขอกินดอกเบี้ยก่อนนะครับ
เออ เออ
แต่ว่าเด็กใหม่ก็ได้ค่ะว่าคือมาเล่นแทนพี่ตูนบอดี้สแลมในหนังยังบาว
อันนั้นเป็นจริงๆแล้วน้องบอมเนี่ยเขาเข้าวงการพร้อมกับน้องณเดชน์น้องหมากเลยแต่ด้วยการที่เขาติดเรียนหนังสือที่พี่เอบอกเขาเรียนหนังสือเพิ่งจบและพี่เอได้มีโอกาสว่า
บอม
ได้รู้จักกับผู้จัดการของพี่แอดคาราบาวแล้วก็ได้พูดคุยกันก็ได้ร่วมโปรเจกต์นี้กันขึ้นมาจริงๆแล้วไม่ใช่เด็กใหม่เลยน้องบอมคือเข้าวงการมาพร้อมน้องหมากน้องณเดชน์แต่ขอลาไปศึกษาต่อเวลาศึกษาต่อสำเร็จรับปริญญาเรียบร้อยก็ come back
เออ กลับ มาเออ
นะครับ
ตอนนี้มีความสามารถเต็มที่
มาเล่นยังเบา
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะเล่นหนังกับน้องอ้ำพัชราภาครับเป็นหนังโฆษณากำลังจะถ่ายวันที่ 18-19 นี้ครับผมเดี๋ยวเราอาจจะรอเขาในหนังของ หนังโฆษณาคู่กับอ้ำไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นโปรเจกต์คู่กับ เรื่องยังบาวใช่ไหมครับผมก็เป็นโปรเจกต์ต่อไปนะครับ
อืมโอเคค่ะ